สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Memory Class ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลาหาอดีตที่โคตรมัน โคตรฮาและโคตรจริง วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความทรงจำวัยเรียนยุค 90 ที่หลายคนอาจจะเคยสัมผัส หรือบางคนอาจจะแค่ได้ยินเรื่องเล่าจากรุ่นพี่ แต่ผมรับรองว่าเรื่องราววันนี้มันจะทำให้คุณทั้งขำ ทั้งคิดถึงและอาจจะอินจนน้ำตาไหล ถ้าจำได้นะว่าอาเคยทำอะไรแบบนี้ เรื่องมันมีอยู่ว่า ในยุคนั้น ยุคที่อินเทอร์เน็ตยังเป็นเรื่องไกลตัว Facebook ยังไม่เกิด IG ยังไม่มา Line ยังไม่รู้ว่าคืออะไร การสื่อสารระหว่างมนุษย์ด้วยกัน มันช่างบริสุทธิ์และทรงพลังยิ่งนัก และหนึ่งในพลังที่ว่านั้นก็คือพลังแห่งการส่งต่อความรู้ หรือที่เรียกกันติดปากว่าการลอกข้อสอบ นั่นแหละครับ พี่น้องหลายคนอาจจะมองว่ามันคือความผิดบาปที่มิอาจอภัย แต่สำหรับพวกเราเด็กหลังห้องในวันนั้น มันคือวิชาชีวิตขั้นสูง คือศาสตร์แห่งการเอาตัวรอด และคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในบางเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ เชื่อไหมว่าบางคนจากแก๊งลอกข้อสอบในตำนานของเรา วันนี้เขากลายมาเป็นผู้ประกอบการหมื่นล้าน ไม่อยากจะเชื่อใช่ไหมล่ะครับ วันนี้เราจะมาตีไป ผ่าเรื่องราวเบื้องหลังของแก๊งลอกข้อสอบในตำนานที่จะทำให้คุณหัวเราะจนปวดท้องไปพร้อมๆกับได้แรงบันดาลใจแบบงงๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่โรงเรียนวัดโบสถ์ไม่ใช่ชื่อวัดนะครับพี่น้อง มันคือชื่อโรงเรียน ย้อนไปในคาบวิชาคณิตศาสตร์ที่ใครๆก็ส่ายหน้าหนี ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยมีประสบการณ์เดียวกัน อาจารย์สมศรีอาจารย์คณิตศาสตร์สุดเฮียบประจำโรงเรียนกำลังยืนคุมเชิงอยู่หน้าห้อง หน้าที่ของแกไม่ใช่แค่สอน แต่คือการตรวจจับผู้กระทำผิด อย่างพวกเรา วันนั้นเป็นวันสอบกลางภาคที่ใครๆก็รู้ว่ายากหินระดับ8ริ้ว ไอ้ตั้มหัวโจกแก๊ง